สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราชาว Trickroom นะครับ ผมกิมจูมุครับ
ครับผมผมซีเก้งครับผม
วันนี้มาในงานขาใหญ่ครับที่โคราชนะครับ
เด้
คู่แรกเลยนะครับผมเป็นใครกับใครครับคุณซิเก้ง
เป็นคุณบาสครับผมกับคุณทีมนะครับผมจากทามากาส
ครับ ใช่แล้วมิสเตอร์ทามะจากทามะการ์ดกับคุณบาสนะครับผม
ใช่ครับผม
คุณทามะมาใน deck ของอะไรครับ
เด็กหมูแมวครับ
อืมจริงเหรอ
หมาแมวครับ
ส่วนคุณบาสล่ะครับมาใน deck อะไรเอ่ย
เป็น deck แบบว่า deck คนดีครับ
เด็กคนดีเลยนะครับ
แต่เราไม่บอกครับว่ามันเป็น deck แบบไหนครับผม
ใช่ครับเพราะเราก็ไม่มั่นใจ
ใช่ครับผมเดี๋ยวไปรอดูเลยแล้วเกมเริ่มแล้วครับผมเป็นคุณทีมเริ่มก่อนครับฝั่งขวา
ใช่แล้วครับ เริ่มก่อนแล้ว จั่วสองแล้วครับ แล้วก็ยังไงต่อ
และ magic เต็มมือครับผม
โอ้โห magic เต็มมือเลย
โอ้โหแล้วอย่างนี้ใช้อะไรเอ่ย
นานสิครับเออเลือกหรือเปล่าเอาเลือกครับ
จะกดเป็นเลือกครับ เลือกครับผมหยิบจากใน deck แน่นอนครับ
อืมจากในกองทิ้งก็กระไรอยู่
ใช่ครับผม
มันจะ มันไม่มีดิ
ถูกต้องครับและหยิบมาแน่นอนครับต้องเป็น
อะไรดี
หมาแมวก็ต้องหยิบหมาแมวครับ
อะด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 ะ ใช่ครับ หมานมเย็นหรือเปล่า
หมานมเย็นแน่นอนครับ
ลงมาแล้วครับผม
ตัวสเปรย์บอร์ดครับ
อ่า หมานมเย็นครับ ต้องจ่ายคอร์สก่อนนะ
ใช่ครับผม
คอร์สเท่าไหร่ครับผม
หมานมเย็นน่าจะคอร์สสองครับเพราะว่าแก๊งหมาแก๊งหมาเนี่ยน่าจะมีเขาแค่คอร์สสามคนเดียวครับผม
คอร์สสาม ใช่ครับผม
กับหมา หมามัทฉะแมวปะแมวมัทฉะคอร์สหนึ่งครับผม
แมวมัทฉะ ใช่ ซึ่งของพวกเขานะครับ หมาแมวเนี่ยเขาจะไม่มีเจ้มเกินสี่เลย
ถูกต้องครับ
โอเค
อืม
มาดูกันต่อครับผม อ้าว จ่ายเจ้มครับ จ่ายเป็น เอ่อเจ้า
แฟรงกี้หรือเปล่าครับ แฟรง
<laughs> จะเอ่อเจ้าหน้าที่ลงอาบน้ำสัตว์นะ
ใช่ครับผม
สักคนนี่แหละครับ
จำหน้าไม่ได้ครบทุกคนครับแล้วเหมือนจะ
จำชื่อไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูด้วย
สเปรย์มาเป็น หมาชาเย็นครับ
ชาเย็นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ชาเย็นเย็นชาไหมครับผม
ไอยหมาชาไทยครับไม่ใช่หมาชาเย็น
<laughs>
ไม่ได้เห็นหน้าพวกนี้บ่อยครับ
ใช่ครับผมเมื่อกี้จ่ายเป็นแฟรงกี้จริงๆด้วยครับผม
ใช่ครับผม
และ โอ้โห
โอ้หมาชาไทยครับตัวนี้เก่งครับมันบอกว่าเอาหมาแมวขึ้นขึ้นมือครับผมแล้วพามันจะบวกสอง
มาชาไทยครับ ใช่ครับ อ้าวขึ้นไปแล้ว
อ่าแล้วเหมือน ทำเทคเสร็จแล้วผ่านเลยครับ
ใช่ครับ ตั้งสองไว้ครับ ป้องกันไว้ครับ
ถูกต้องครับแล้วเข้าเทอร์นคุณบาสจ่ายครูภาษาไทยครับลงเป็น
เอ้ย จ่ายสี่เจมครับ
รัฐทุยสองหัวครับ
รัฐทุยสองหัวนะครับ
แต่ไม่สองใจครับ
ตายได้สองที
ถูกต้องครับ
เขาเขาเอ่อ power สองครับ
เอาสองตีชนครับตายคู่หรือเปล่า
แต่ว่ารัฐทุยมันจะลดพาวตัวเองเหลือหนึ่งแล้วไม่ตายนะครับ
ใช่ครับปรับเพาเหมือนนารายครับ
ใช่แล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วคุณทีม
มอนตี้ครับ
สวนเป็นมอนตี้ครับผมปรับเพาเหลือศูนย์
ยังไงต่อดี ครั้งที่สองไหมหรือชาย
ตามจำนวน
อุ้ยใหญ่
โอ้โหแล้วอย่าให้มีเลยครับ
อือหือแต่ตอนนี้มีแล้วครับครั้งที่สอง
ถูกต้องครับมีแล้วแล้วเหมือนจะต้องตายครับสำหรับหมาชาไทยครับ
ใช่แล้วครับ ลงนรกไปเลยครับ นรกของคนเล่นโปเกมอนนะครับ สังเกตดู
ใช่ครับอยู่ด้านล่างครับ
<laughs>
ส่วนรัตทุยสองหัวเหลือ
อ่า
พันหนึ่งครับ
เอาอืมความเจริญครับ ให้จั่วไหมจั่วครับสองใบครับขึ้นมือเหนาะๆและ
เจริญให้ครับผมสองใบ อุ้ยได้เป็นเป็นหมาแพนดี้ครับ
ทิ้ง จะโอ้ยมีหมาแพนดี้พอจ่ายนะครับเนี่ยอุ้ยมีพรพระอิศวรว่านะ
ใช่ครับผม
โอ้โหมือดีมากมีชายสองใบครับ
โอ้ของดีครับ
ของดีแต่จะ
เหมือนจะไม่มีอวตารลงหรือเปล่าครับ
ขัดได้ไหม นั่นสิฮะยังไงต่อดีมีคาเฟ่หมาแมวด้วย โอ้โหคิดหนักครับคิดหนัก
โอ้คุณทีมคิดหนักเลยครับ ไอ้สองหัวเนี่ยมัน <tsk> ไรกาด
ใช่แล้วและและแน่นอนครับลงเป็นหมาแพนดี้ป่ะครับเมื่อกี้ หรือแมวมัทฉะ
ใช่ครับผม
เขียวๆเหมือนกัน
ใช่ครับผม เหมือนกำลังจะคิดว่าจะลงตัวอะไรสักอย่างครับ
อือหือ
เฮ้ย เหมือนจะแปะแลนหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยแปะหรือเปล่าหรือจ่ายจะจะ
เหมือนจะเออจะจะ
จะ
เพราะว่าแลนนี่ได้ถึงสามเจมนะครับ
จะ ไอ้ไอ้ยึกยักครับยึกยัก ลีลายึกยักของคุณทีมครับสุดยอดมากเลยครับผม
โอ้โหคุณทีมคิดหนักเลยครับสำหรับรัตทุยสองหัวครับ
และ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 ยังไง
เหมือนยังไงเอ่ยครับ
ยังไงต้องจ่ายก่อนลงนะครับผม อ่า
เหมือนจะจ่ายสามเจมหรือเปล่าครับ
อ่ะ
action นานมากครับ
ใช่แล้วครับเอ้ย
และเหมือนจะ
จ่ายครับโอ้โหลุ้นตั้งนาน
จ่ายครับ โอ้โห ลงเป็นหมานมเย็นครับ
อือหือเก่งท้องไปหมดเลย
ใช่ครับผม สเปรย์เพื่อนครับ
ใช่แล้วมาแล้วครับ
อ่า สเปรย์เพื่อนหนึ่งตัวที่คอร์สไม่เกินสองครับผม
เป็นเป็น นั่นสิครับเป็นหมาแพนดี้ไหมอืม
เป็นหมาแพนดี้จริงด้วยครับ
ใช่แล้วครับหมาแพนดี้มาครับเทคหมาแพนดี้ว่าไงครับผม
มันบอกว่า power มันจะบอกตามจำนวนหมาแมวที่นอนอยู่ครับ และตัวมันก็จะมีโล่มนุษย์กับสามัคคีครับผม
ใช่แล้วครับ สามัคคีครับถือว่าเป็นหมาแมวที่เก่งมากเลย
ใช่ครับ
เป็นตัวเมนเลยก็ว่าได้สำหรับเด็กหมาแมวนะครับผม
ใช่ครับผม เอาไว้เป็นตัวกันครับผม
เอาไว้เป็นตัวกันนะครับผม
ถูกต้องครับ แล้วตีเข้าบ้านเปิดออกมาเป็นตุ๊ดซี่ครับ
สุดซี่เนี่ยพญายม
พญายมครับ
อ๋อแต่ว่ามันจะบวกพาวตามตัวที่นอนครับ
ใช่ครับผมเป็นสามครับผม
เป็นสามแล้วครับผมตอนนี้
ไม่แน่ใจว่านับตัวเองไหม
อืม ดูสิครับดูดูเทคดีๆครับนับตัวเองไหมฮะ
จะไม่นับหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่หรือเปล่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่านับหรือไม่นับ
ใช่ครับผม เพราะว่าทางเราไม่ได้เล่นหมาแมวครับ เข้า turn คุณบาสครับ เหมือนจะจ่ายเจมหรือเปล่า
อืม เช็คดูแล้วครับไม่นับครับเพราะว่าต้องเป็นใบอื่นที่นอนครับหมาแมว่ใบอื่นนะครับผม
ใช
โอเคโอ้ช่องเราเริ่มมีสาระแล้ว
ถูกต้องครับ หลังจากที่ไร้สาระมานาน
ครับผม ใช่แต่ก็ยังจะมี misplay ไหมมาตามดูกันครับ
ใช่ครับผม มาดูคอนเซปต์ช่องเราครับ
<laughs> misplay เป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ครับผม แล้วเหมือนจะจ่ายเต๋ากับ
เฮ้ย
อะไรสักอย่างลงเป็นพญายมครับ
สักอย่างครับ พาวเอ้ยคอร์สห้านะครับแล้วก็อุ้ย
โอ้แล้ว อ๋อ จ่ายเป็นปฏิรูปกับพญายม อ่า กับ
อ้วน
อ้วนครับผม
นายนินายนิรยบาลอ้วนโอ้ยลิ้นพันกัน
ใช่ครับผมแล้วก็ชุบอ้วนมาเลย
ใช่ครับตีไหม ตีไหมอ่ามองแล้วครับผม
โอ้โห อันนี้คุณบาสเล่นเด็กนรกที่โดนพญายมเหลือหนึ่งแล้วถือว่าใจรักนรกมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ใจรักนรกมากเลยครับ
แล้วเหลืออีกหนึ่งตัวจะเคลียร์หรือเปล่าครับ
ยังเหลืออ้วนยืนเอาไว้ครับ อ้วนนี่ถ้าจำไม่ผิดพาวสองหรือเปล่าครับผม
ใช่ครับผมพาวสองครับ เทคก็คือถ้ามีธรณีสูบ
เอาละครับ อ่า
สูบอีกสองครับผม
ใช่สูบเพิ่มอีกสองครับ
น่าจะเป็นสูบเราหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ สูบเราครับ สูบเพิ่มอีกสองเป็นสูบสูบครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ถ้าสูบเพิ่มสี่แล้วครับผม
จะเป็นสูบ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 ครับ
โอเคครับ ไร้สาระมากเลย
โอ้แล้ว
เอ้ยจ่ายเป็น
หันไปอีกทีโอลิวัน
พรพระอิศวรมาแล้วครับ
โอลิวันโอ้โห
แล้ว เจอหมอมาเววครับ
โอลิวันใช้เทคยิงครับ แต่หมอไป
ยิงตายสองละละอือหือชายครับผมตายครับ
โอละชายครับ เอาไปให้หมดครับ
โอลิวันทั้งคู่ครับ ลงกองนรกไปเลย
ใช่ครับ
แต่กองนรกของคุณทีมเป็นโปเกมอนนะครับผม
ใช่ครับผมอยู่ด้านล่างครับไม่ไม่ไม่ถูกนะครับเนี่ย
อยู่ด้านล่างครับ ใช่แล้ว แล้วตีครับ
โอ้แล้วตีไปก่อนเลยครับเราเป็นโดมครับ
หนึ่งไลท์ เป็นโดมครับผม
เก็บสามถึงสี่เจมครับ
อ่า ใช่ครับจำเทคโดมไม่ได้ครับ
คุณ ใช่ครับคุณทีมงงๆครับ
งงๆครับผม
และผ่านอย่างนี้มือหมดจั่วสามครับ จากนั้นกดหยิบจากโดมครับ
ใช่แล้วครับ อือหือ
หยิบได้แต่อวตารใช่ไหมครับ
ใช่ ถือว่าคุณทีมนี่เป็นผู้นำทีมจากบุรีรัมย์ครับ ร้านทามาการ์ด
ถูกต้องครับ
นำทีมบุรีรัมย์มากว่า สองร้อย ชีวิต
สองร้อยห้าสิบครับผม
โอ้โห คุณนับมาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอด
เต็มงานครับ เออแล้วหยิบมาเป็นปฏิรูปครับ
เอาบาสครับคุณบาส ปฏิรูปครับ เอาเจมครับ เจมสี่ ยังไงต่อดี
เหมือนจะต้องแก้บอร์ดครับ แต่บอร์ดไม่ใหญ่ครับ
จ่ายสี่ครับ ลงมาเป็นอ้วน
จ่ายสี่ลงอ้วนอีกแล้วครับคนนี้
ขาสอง สองชนสองอะ
โอ้ย แล้วเป็นอะไรอ่ะ
และ ประมาทร่วมครับ
ประมาทร่วมครับ โม่คนละสามหรือเปล่าครับ
โม่คนละสามครับ และยังไงมีชายอยู่ในมือ จะชายชายครับผม
โอ้ชายอีกแล้วครับ
โอ้โห
โดนขัดทุกดอกเลยครับสำหรับคุณบาสเซบาสเตียนครับ
ครับผม ส่วนคุณทามะนะครับ อือหือ แกมีเป็นจอมเวทครับ
ใช่ครับผมจั่วมามีแต่เวทครับ
ใช่ครับ ตั้งขึ้นแล้วครับ หมานมเย็นครับ และจ่าย
ใช่ครับ ลงเป็นหมาแพนดี้ครับ
จ่ายเจมสามครับลงเป็นหมาแพนดี้เหมือนเดิม และติดคาเฟ่หมาแมวครับผม
โอ้แล้วลงคาเฟ่หมาแมวครับผม
แต่ตอนนี้คือต้องจบ turn ก่อนนะครับถึงจะเรียกหมาแมวกลับกองได้หนึ่งใบครับ
ใช่ครับผม ใช่
แล้วพาวจะบวกหนึ่ง
อ่า เป็นการสลับตัว แล้วตัวที่มาใหม่เนี่ย
ใช่แล้ว
พาบอกขึ้นหนึ่ง
ใช่แล้ว ขึ้นมาเป็นตั้งด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม แล้วตีอ้วนเลยครับ
อ้วนตายครับผม
อ่า แล้วเหมือนจะ
จะยังไงจะตายไหมหรือว่าจะใช้ไม่ได้ครับ
ตีไหม
มันต้อง end phase ก่อนนะอ่ะ
อ่าแล้วเหมือนจะ end phase แล้วสลับตัวครับ ต้องเลือกนะครับหนึ่งตัว
หนึ่งตัว เอา
เลือกเป็นเก็บนมเย็นครับ
นมเย็นครับ แสดงว่าเคยจับมาแล้วครับผม
แล้วสเปรย์ตัวใหม่ ใช่ครับผม
นมเย็นเลย
อื้อหือ อะไรก็ไม่รู้ครับอย่างเงี้ย
<chuckles> อือฮึ
แล้วหมาหรือแมวเป็นหมาแพนดี้สองตัวครับ
เป็นหมาแพนดี้ต่อครับ อ่า เป็นใบอื่นครับ ตัวนี้จะได้เป็นพาว
โอ้ พาโบอีกหนึ่งครับสำหรับตัวใหม่ที่เพิ่งลงมาครับ
ใช่ตัวที่นอนครับ ที่เพิ่งลงมาครับ อ่ะ คนละตัวไหม อ่ะ ยังไงอ๋อ
อ่า ตัวที่เพิ่งลงมาจะได้พาบวกหนึ่งด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ครับ น่าจะสลับกันนะครับ ไอตัวเพิ่งลง เพิ่งลงมา มันต้องดาวบวกหนึ่งครับ
ใช่ครับผมสำหรับคาเฟ่หมาแมว
ส่วนไอตัวที่นอนเนี่ยครับ มัน
มันบวกอยู่แล้วครับ ตาม
ใช่
จำนวนหมาแมว
ที่นอน เอ๊ะ แต่มันไม่ได้นอนนะ
เออ ไม่แน่ใจครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ ต้องแล้วแต่จัดครับ จัดอยู่บนสนามครับ
ใช่ครับแล้ว โอ้โหแล้วสับนานเลยครับเข้า
ใช่ครับผม
turn คุณบาสเอ้ย คุณบาสจั่วผ่าน turn เลยครับ
ผ่านครับอุ้ย อุ้ย เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มมีการ
แล้วเขา
ยืมเด็กขึ้นไปดูครับ เอาสลับไหมหรือยังไง
โอ้
โอ้เช็คเช็คครับเช็คนรกครับ
ยังไม่มีการสลับหลุมครับ
เอาละครับ เริ่มตั้งครับ
เฮ้ย
ลืมเข้าเธอลืมตั้ง
ใช่ครับผมแล้ว
เอาออกครับ
power ลดนะครับผม
ใช่แล้ว
โอ้กองด้านกองยังอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับกองทิ้งครับ
ตัดตัวที่นั่ง ใช่แล้ว
แล้วเหมือนจะเอาหมาชมนมครับ
จะตีไหม เอาตัวนี้ตีครับผมหนึ่งบ้านครับ
ตีหนึ่งบ้านครับสำหรับหมาแพนดี้ครับ แล้วเป็นเต่าครับ
ส่วนหมาแพนดี้ ตัวใบอื่นตัวนี้มันจะได้ได้พาบวกหนึ่งไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจครับนะความจริงต้องได้นะครับ
ใช่แล้ว เอากลับเด็กครับ แล้วแปลงร่างครับผมจบเทิร์น
แล้วเปลี่ยนตัวมาเป็นหมาอะไรครับเนี่ย หมา หมาล็อกไวลี่ครับ
อืม มีด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่น่ามีครับ
อืม
แล้วเปลี่ยนมาเป็นแมวมัทฉะครับ
จริงๆจะต้องเป็นใบอื่นครับ แมวมัทฉะลงมาจะได้พาบวกหนึ่ง
ใช่ครับผม เพราะว่าถูกสลับร่างแล้วก็จะพาวบอกหนึ่งครับ ตรงนี้อาจจะผิดพลาดอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่แล้วครับ โอ้ เดี๋ยวเช็คเทคกันอีกทีครับ ตัวที่ลงมาใหม่ฝ่ายเราพาวอ่า
อ่า น่าจะใช่นะครับผม อ่า แล้วเข้า turn คุณบาสครับผม เข้า turn คุณบาสเนี่ย
โอ้
มือสี่ใบครับ
อ๋อ เขาจะให้อวตารโซนตัวไหนก็ได้บวกหนึ่ง
อุ้ย เก่งมากครับ
ใช่ครับไอ ไอคาเฟ่หมาแมวเนี่ยครับผม
คาเฟ่หมาแมวแล้วเธอมีแววชอบเรายัง
ถูกต้องแล้วครับ เขาเล่นถูกต้องแล้วครับ พอสลับมาได้บวกหนึ่งไปที่หมาแพนดี้ครับ จะต้อง
ใช่ครับผม และ
โอ้เอ้า
จ่ายครูภาษาไทยลงเป็นแมลงปอมีพีซ
มีพีซนะครับ เมพอพีพีซนะครับเส้นไหว้ครับผม
มีพีซครับผม เส้นไหวทำลายข้อสี่หรือต่ำกว่าครับผม
ใช่แล้วครับ หมาแพนดี้ตัวนั้นครับที่พาวเยอะๆจะรอดไหม
โหหมาเพนดี้ ต้องหนีพี่จ๋าครับผม
พี่จ๋า พี่จ๋ามีพิษด้วยนะ จะตีไม่ตี
เออ
ยังไงต่อดี
พาวหนึ่งครับ จะทำยังไงถึงจะเคลียร์สองตัวได้ครับเนี่ย
คิดอยู่ครับคิดอยู่ครับ อ่า ซึ่งการแข่งครั้งนี้จะเป็น บี โอ สาม นะครับ Best of three นะ
ใช่ครับผม
ครับ
Best of Three ครับผมเกมแรกไม่เท่าไหร่ครับ
จะต้องชนะสองในสาม ครับผม โอ้ติดน้ำซุปชาบูด้วย
โอ้โห
โอ้โห
แมงปอที่เก่งที่สุดครับ
ตีครับ ตายครับ แมงปอไม่ตายด้วย
ใช่ครับผมโอ้
ไม่เอาหมาแพนดี้ลงไปด้วยครับ
โอ้โห แล้วตีต้องนอนนะครับอ่า
ใช่ครับ จริงๆที่เล่นที่ร้านนะครับ จะนอนแบบกลับหัว
ใช่ครับผมเพื่อกันลืมครับ
แล้วจะหมุนเป็นเข็มนาฬิกาเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ใช่ครับกันลืม
แต่เข้า turn คุณดีมครับผม
พอเล่น ใช่พอเล่นมิดเพย์กันบ่อยครับที่ร้าน
ใช่
เป็นเรื่องปกติ อ้าว
เป็นเรื่องมันครับ หยิบจากไหน
เลือกมันครับผม หยิบจากไหนต้องบอกก่อนนะครับ
หยิบจากไหนหยิบจากในลูก ใน deck ครับ
ในเด็กครับ ในเด็ก หามาแล้วครับผม ต้องเป็นอะไรแน่นอน
ต้องเป็นหมานมเย็นหรือเปล่าครับผม
นมเย็นไหม นมเย็นไม่ตั้งบอร์ด หรือยังไง เอาแล้ว แต่มีคาเฟ่หมาแมวครับ บวกพาวได้ไปเรื่อยๆ ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งครับผม
ถูกต้องครับผม ยังไงก็ต้องหมานมเย็นครับผมคิดว่าช็อตนี้ต้องหมานมเย็นครับ
ใช่แล้ว เอ๊ะ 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 ยังไงโอ้ย
โอ้แล้วหยิบเป็นครูภาษาไทยครับ
อืม เอาเจมมาจ่ายครับ
เหมือนต้องการแจ้มครับผมใช่แล้ว
เป็นครูภาษาไทยเวอร์ชัน X นะครับผม
ใช่ครับผมเวอร์ชั่นเอ่อคนไม่ดีครับ
<laughs>
โอ้แล้วลงมาเป็นหมานมเย็นครับ
นมเย็นแล้วนะครับ นมเย็นทีนี้ก็เลือกครับหา
เรื่องหนึ่งตัวจุติครับผมหมาแมวครับ
ใช่แล้วครับ ใช่ ต้องเป็นหมาแมวด้วยนะ
ต้องเป็นต้องเป็นแพนดี้แน่เลยครับ มีความรู้สึก
ใช่ พนักงานอาบร้าน อาบน้ำสัตว์ไม่ได้นะ
ใช่ครับผม แล้วเป็นแพนดี้จริงด้วยครับผม
แพนดี้แน่นอนครับผม แพนดี้ตอนนี้ออกไปสามแล้วไงครับเนี่ย เหมือน
โอ้น่าจะสามแล้วแหละครับ
เหมือนตกไปหนึ่งแล้วก็ออกมาบนอวตารโซนอีกสองแล้วครับ
ใช่ครับผม
ยังไงต่อดี อ้าว
โอ้โหแล้ว
มีเสียงเรียกเข้า
สับเด็ก เอ้ยถามพาวแล้วครับพาวเท่าไหร่ครับพาว
พาว
พาวสี่ครับผม
พาวสี่ครับพาวสี่ พาวสี่แต่นอนนะครับผม
อ่า
อ่านี่ครับเป็นลูกเต๋าครับผม
อ่าต้องทำเลขกำกับไว้นะครับ
โอเค เนี่ยมีลูกเต๋ามีประโยชน์นะครับ แนะนำมาไปเล่นกันด้วยนะครับผมใส่ลูกเต๋าอย่างนี้ครับ
ใช่ครับผม
เพื่อไม่ให้เกิดการ misplay เกิดขึ้นครับ
ใช่ครับผมแล้วเอาเหมือนจะเอาสี่ชนหรือเปล่าครับเพราะว่าหมาตัวนี้ก็พาวเท่ากันนะผม
ใช่ แต่ถ้าชนจะต้องเส้นไหว้นะครับ
ต้องแรกครับผมอ่าเส้นไหว้หนึ่งตัวครับผม
เส้นไหว้ไหมเอ่ย
แล้วเหมือนจะเส้นไหว้หมาแพนดี้ครับผม
เอาเส้นไหว้เอาตัวนั้นครับตัวที่ตั้งอยู่ครับ
แพนดี้ครับ
ไม่เอาตัวที่บวกพาวนะครับ
ถูกต้องครับ
ยังไงดีและโอ้โห
เขามีแผนหรือเปล่า
หมานมเย็นกระโดดครับ
หมาเย็นกดอ่ากระโดดจากอ่า
ใช่
แลนนะผม
พาวลดไปหนึ่งครับ
เปลี่ยนตัวครับผมเป็นโอ้แพนดี้อีกแล้วครับ
เป็นแพนดี้อ้าวสี่ใบครับ แพนดี้
ใช่ครับผมอุ้ยหมาแม้วเต็มเด็ก
เอาแล ว ใช่แล้ว แต่หน้าบ้านโล่งครับ หน้าบ้านโล่ง หน้าบ้านของคุณบาสโล่งครับ
โอ้โหแล้วคุณบาสต้องแก้เกมครับผมตัวใหญ่มากครับหมาแมวตอนนี้
โอ้ ใช่แล้วครับ จวมหนึ่งครับ ให้มือเป็นสาม
มือสามใบครับ
ยังไงต่อดี โอ้โห ทางนู้นมีทั้งแลน
มือสามใบถามใจตัวเองครับ
ใช่ ถามใจตัวเองว่ายังไงดี
ว่าจะไปยังไงต่อครับเนี่ย
อื้อหือ แต่ว่ามันต้องไปกันต่อครับ มือนี้แล้วลงมา
เฮ้ยอะไรอ่ะครูภาษาไทยกันบ้านครับ
อะไรนะครูภาษาไทยอีกแล้วเวอร์ชัน ใช่ เวอร์ชันเหี่ยวครับผม
ใช่ครับผมเวอร์ชันคนไม่ดีครับ
ใช่
คนดีคนดีอืม
คนไม่ดี คนไม่ดีไปแล้วครับ นี่คนดีครับผม
ใช่ครับผม
โอเค ยังไงต่อดีและอ๋อผ่านเธอเลยครับ
เฮ้ยแล้วจบ turn
อุปการบ้าน
ลงมากันบ้าน
โอ้โห
แย่แล้วเอ้ยแล้วเข้า turn คุณทีม
โอ้โห หมาแพนดี้กัดเนื้อเปื่อยครับ
ตีเลยครับผม
เนื้อเปื่อยตกไปยังนรกเลยครับผม
โอ้โหแล้วคุณทีม โอ้ยยังไม่ตีครับเอากลับ deck ก่อนครับเพื่อจะ
ใช่ครับ สเปรย์ใหม่ครับเป็นหมา
เป็นหมานมเย็นครับ
น้ำมะลิ
อ๋อแมวน้ำมะลิเหรออุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยครับ
แมวน้ำมะลิเทค เทคว่าไงครับ เทคว่าไง สอดแนม
แมวน้ำมะลิสอดแนมสามใบครับจากนั้นถ้าเกิดเจอหมาแมวนะครับเอ้ยถ้าเจอหมานมเย็นเนี่ยจุติลงได้เลยครับผม
แต่ว่านี้เป็นเทคที่เรียกจาก เอ่อ คาเฟ่หมาแมวครับ ไม่ได้เทคจุติ
ใช่ครับผมใช่แล้ว
แต่ได้พาวบวกเพิ่มไปที่เจ้าตัวหมาแพนดี้ครับ
เจ้าตัวใช่ครับผมเฮ้ย
อุ้ย อีไซเคิลครับ
แล้วเหมือนลงไม่กดเทคตีปิดเลยครับ
ตีเลยครับ
มีอะไรไหมมี react ไหมตีอีกหนึ่งบ้านครับผมและ
มีเรียกไหม ตีหนึ่งบ้านครับ อีกหนึ่งบ้านไหม
เป็น
เอา
แมวน้ำมะลิตีปิดครับผมเกมแรกเป็นคุณทีมทามาชนะไปครับผม
เอาจบเลยครับโอ้โห คุณบาสไม่มีอะไรแก้มือเลยครับ
ใช่ครับผม
จังหวะนี้ โอ้โห
จังหวะนี้ได้เวลาแก้เกมครับผมเปลี่ยน
เป็น
side deck ครับผม
ใช่ครับ เป็นคุณทีมนำไป หนึ่งศูนย์ นะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้คุณทีมได้เป็น อ่า
สกอร์แรกครับผม
เกม เกมหนึ่งครับหนึ่งศูนย์
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วเรายังเหลืออีกสองเกมนะครับผมสองในสามนั่นแหละ
ใช่แล้วครับผม เอา เอาแล้วครับการ์ดมีกระเด้งออกมาเลยครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ตอนนี้สามารถเปลี่ยน side deck ได้นะครับ แล้วก็ อ่า สับให้ดีๆนะครับ ดี ซี ไอ รู้สึกว่าจะได้แค่หนึ่งทีนะครับผม
ใช่ครับผม
จะมา ดี ซี ไอ หลายครั้งไม่ได้นะครับอ้าว
ใช่ครับผม
ซึ่ง ต้องมีน้ำใจนักกีฬาในการเล่นนะครับ
ถูกต้องครับผม
ซึ่งที่ร้านนี่โคตรเร็วเลยเล่นกันแบบปุ๊บฟับปุ๊บฟับ
<coughs> ที่ร้านแบบว่าตัวใครตัวมันครับ
ใช่ครับ
แล้วเหมือนเกมสองกำลังจะเริ่มแล้วครับผม
ให้ไวครับ
เพราะว่าเวลามีไม่เยอะครับผม
ใช่แล้ว ตอนนี้เวลาใช้ไปกี่นาทีแล้ว
เวลานี่น่าจะ สิบ
โอ้ยสิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีครับผม
ห้านาที
แล้วคุณบาสได้เลือกครับผม เพราะว่าแพ้เกมที่แล้วครับ เป็นกฎ
ใช่ครับ เป็นกฎของ Best of Three อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ ยังไงก็ต้องเลือกเริ่มก่อนอยู่แล้วครับผมสำหรับเกมการ์ดนี้
ครับ ผู้แพ้จะได้เลือกนะครับผม
อ๋อ แล้วเปลี่ยนแค่ใบเดียวครับผม สำหรับคุณบาสครับ
อ่า แล้วคุณทีมนะครับ เปลี่ยนไหม เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะครับอุ้ย
คุณทีมเหมือนจะไม่เปลี่ยนครับผม
มีหน้ายิ้มแฉ่งมาเลย
อุ๊ย นี่มือที่เขาต้องการครับ
ความเจริญ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห ถึงแม้ว่าเขาจะได้เริ่มเล่นหลัง แต่เขาจะใช้ความเจริญในการจั่วสองได้
ใช่ครับผม และเข้า turn คุณบาสเลยหรือเปล่า เพราะว่าเกม
อ่า
set up เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม ยกเว้นเขาจะไม่ได้จั่วจากลมโต๊ะ
ใช่ครับผม
ของคุณบาส
เข้า turn คุณบาสจั่วสองครับโอ้ย
ครับผมมาแล้วไม่เห็นมือด้วยครับ
เล่นยังไงเอ่ย deck นรกล้วนยังเล่นได้ไหมครับ patch นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ใช่ครับ ป๊าบ ลงเอสดี Plaza
โอ้แล้วเปะ เอ ดีพาซ่าสายใหม่ใช่ไหมครับ
อือหือ ใช่แล้วครับ สาย สาย สายเหนือใหม่
สายเหนือใหม่ใช่ไหมครับ โอ้โห ชื่อเขาเท่เลยครับ
<chuckles> ชื่อแบบสลับกันไปหมดครับ ตรงกันข้ามครับ
ใช่ครับ
มันจะมีกฎอยู่สองข้อครับ ข้อแรกนะครับ สอดแนมสามใบนะครับ เลือกอวตารมาวางไว้ที่ Magic Zone
ใช่ครับผม แต่ว่าต้องทิ้งมือด้วยนะครับ
ใช่หนึ่งใบ
แล้วทิ้งเป็นอะไรไม่แน่ใจทิ้งเป็นเต๋าครับ
เป็นเต๋าครับผม
เต๋าถมทรายครับ
ใช่ และถ้าเกิดว่าส่วน ส่วน เอ่อ ข้อสองนะครับ ของ เอส ดี Plaza เนี่ย มันจะสามารถเอา เอ่ออวตารใช่
อวตารที่อยู่ Magic Zone เนี่ยเอาขึ้นมาได้ครับหนึ่งตัว
ใช่แล้ว
แต่ต้องเลือกนะครับ
สามารถมาเล่นกับพี่หน่วงได้
ใช่ครับผม เป็นคอมโบเลย
เก่งเลยใช่ เป็นคอมโบเลย
อ่าแล้วเหมือนจะเรียกอะไรหรือเปล่ากดเลือกมันครับ
ยังไงต่อ เลือกมันครับ
หยิบจาก
จากไหนๆครับ
ในเด็คครับผม
อ๋อใน deck แน่นอนครับ นึกว่าจะเรียกเต๋าออกมา
อุ้ย เต่ายังไม่พร้อมครับตอนนี้
ใช่ครับ โอ้โห
เป็นพญายมครับ
พี่เต๋ายังไม่เก๋าพอนะครับ มันเป็น เอ๊ะ เอ๊ะ เลือกโอลิวันได้ด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับพญายมไม่ใช่โอริวันครับ
อ๋อเราไม่ใช่โอลิวัน โอ้โห
โอ้ยไม่ได้เห็นนาน
มันโดนใจหรือเปล่า <chuckles>
ไม่ใช่ครับผมโดนแบนเข้าไปเนี่ย
โดนแบนครับผม เอาแล้ว
แล้วผ่านเลยครับ
ถือเป็นความรู้ใหม่ครับผม
ใช่ครับผม แล้วความเจริญครับ
และนี่ยิ้มแฉ่งมาเลยความเจริญครับ จั่วสองใบครับ
เจริญจั่วสองครับ อุ้ย
จั่วสองใบกับใจฟูๆหรือใจโทรมๆครับ
ใจโจมๆครับ
แต่ว่า
โอ้ยแล้ว
ลงทุ่งนาแดนนี้ไม่ใช่เอสดีครับ
ลงทุ่งนาแดนนี้ครับ โอ้แปลว่า ไอ้อ้วนตัวนั้น
ตัวนี้ไม่
จะอยู่ตรงนั้นตลอดกาลครับ
ใช่แล้วครับ เอส ดี Plaza ใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับเป็นการ์ดบาปด้วย
โอ้ใช่ครับผม
ลงมาเป็นแมวมัทฉะครับผม
เหมียวมัทฉะพร้อมลั่น
ใช่ ซึ่งเป็นโปรโมที่ไม่สยิวกิ้วนะครับ
ใช่ครับผมแล้วจ่าย
เป็นหมานมเย็น
ใช่ครับผมลงหมาน้ำเย็นสเปรย์บอร์ดหนึ่งตัวครับสำหรับหมาแมวครับ
ใช่ครับ จ่ายเป็นเมดิกครับ คอส เอ่อ เจมสี่ครับ และลง โอ้โห สเปรย์บอลรัวๆครับ
โอ้โหลงมาเป็นหมาแพนดี้ครับ
หมาแพนดี้ โอ้
โหนี่มันคือบอร์ดที่ต้องการเลยครับ
ย ใช่ครับ ได้มา ได้ไอ้ทุ่งนาแดนนี้จะบวกพาวตัวละหนึ่งครับ
บวกภัยหนึ่งนี่ครับผมโอ้โหมีความรู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมไวหรือเปล่าครับ
จะ <chuckles> ใช่ครับ จะโดนสามไหมครับเนี่ย อ่า แล้วครับ คิดแล้วครับ แล้วก็จ่ายครับลงหมาแพนดี้อีกตัวครับเป็นสี่ครับ
แล้วจ่ายครับผมหมาแพนดี้โอ้โหหมดโอ้โหเลยครับ
ไป
ตีหนึ่งบ้านครับ
หนึ่งบ้านครับ ยังไงต่อดี
เป็นพญายมครับ
ยาโยม ลุยต่อไปเลยครับ สุดซอยไหม สุดซอยไหม สุดซอยไหมหรือจะเอาแค่สามครับ
ถูกต้องครับ
นี่ตีครับ
ตีอีกหนึ่งบ้านครับ
หนึ่งบ้านทีนี้หมาแพนดี้จะได้
เป็นโดมเอ้ยโดมอีกแล้วครับ
โดมอีกแล้วครับหมาแพนดี้จะได้บวกพาวนะครับ
โอ้โห
จากตัวที่นอนตัวอื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม หมาแพนดี้จะพาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่แล้วครับ
และที่สำคัญนะหมาแพนดี้มีโล่มนุษย์ครับผม
ใช่แล้วสามัคคีด้วยเอาผ่านก่อนครับผมโอ
โอ้บ้านเอาสอง้บ้านพอครับ
ยเอาสองบ้านพอ อือหือกะว่าถ้า
โอ้แล้วเข้าเทิร์นคุณบาสอื้อหือ
ตาหน้าถ้าลงไม่เกิดถ้าลงหนึ่งตัวนี่คือจบแน่
คือจบครับผม
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าตีได้นะ
ใช่ครับ
อ่า
โอ้แต่ถ้าลงตัวเดียวก็น่าจะกันบ้านอยู่แล้วครับ เพราะว่า
ใช่
มันจะตีออกสี่ wave ครับ
ใช่แต่ว่าไอ้เจ้าหมาแพนดี้มันมีสามัคคีสิ
เออนั่นน่ะสิครับเผามันไม่
มันสามารถล้มตัวที่เอามากันบ้านได้
ใช่ครับผม
โอ้
แล้วเข้า turn คุณบาสจะต้องหาวิธีแก้บอร์ดก่อนครับ
ใช่แล้ว
ตอนนี้มือคุณทีมเนี่ยน่าจะหมดนะครับผม
หมดเกลี้ยงเลยครับหรือว่าเล่นซ่อนไพ่
อ้าวมือหมดจริงด้วยครับผม
วางไว้ที่กางเกงหรือเปล่า
น่าจะไม่มีครับผม
ไม่ใช่ครับไม่มีแล้วครับมือหมดครับ เอาแล้วถามพาวครับเอาลูกเต๋าวางได้นะครับ
ใช่ครับผมเหมือนจะเล่นครูแกงหรือเปล่าครับ
อืมบวกอีกหนึ่งครับแต่ตรงนี้ครับผมเอาวางไหม เต๋าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ๋อเอา
เหมือนจะ
เอายังไม่ผ่านเทิร์นนะครับยังจะตีอยู่อีก
เอ้ย
เฮ้ย
จริงเหรอครับ
เอาแต่มันก็จั่วไปแล้ว
ไม่ใช่ครับผมนี่ตาคุณบาสครับ
ใช่มีหยิบขึ้นมาครับ
แล้วเหมือนคุณบาสมือเยอะก็จริงแต่ไม่รู้จะทำยังไงก่อนครับแล้วแปะเป็นเขาไกลลาดเอียงครับผม
โอ้ยเขาแกลาดเอียงครับผม เอาแล้วครับ
โอ้โห
คอมโบที่เขาจะใช้ก็คือการดิดมือโม่โม่โม่ครับ
ใช่ครับผมนี่แหละครับเด็กคนดีครับเด็กเขาไกลลาดเอียงครับ
ใช่ เขาแกลาดเอียงแล้วจะมาเล่นกับประมาทร่วมครับ
ใช่ครับ
แล้วจะมีอ่าอะไรอีกนะเททัศอ๋อเขาแกลาดเอียงถ้าตีนะครับ
จะโม่สอง
จะโม่สะ สองหรือสาม
สองใบครับ
สองใบนะครับโอเค โอ้ประมาทร่วมอีกทางฝ่ายต่างโม่สามนรกเขาก็จะสามารถที่ธรณีสูบขึ้นมาได้
ประมาทโม่ ใช่ครับผม อุ้ยแล้วลง
จ่ายห้า
โรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาล
พยมครับ
<laughs> พญายม
ใช่ครับพยยมครับ
โอ้โห
แล้วพยยมชุบอ้วงครับ
มัน มันยมจนบานเลยเหรอครับผม
ใช่ครับผมชุบอ้วงแล้ว
วนมาแล้ว
และเหมือนจะคอมโบใกล้ติดแล้วครับเหลือแค่ใช้ประมาทร่วม
ใช่
อู้แล้วไม่ตีครับเป็นเด็กสันติครับ
ผ่านครับผม อ้าวสั่งให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับตีเพื่อที่จะได้โม่สองนะครับ
ใช่ครับ แล้วเหมือนเห็นมือคุณทามะมีสำหรับล้นโต๊ะเลยครับ
ใช่แต่ว่าล้มโต๊ะไปทางนู้นจะได้เพิ่มมาอีกใบหนึ่งเป็นสี่นะครับอ่าวางลูกเต๋าแล้วครับ
ใช่ครับผม
ส่งพลังครับสามไปที่เป็นหกครับ
สามตีห้าครับผมเป็นหกครับผม
หกสามบวกสามเป็นหกครับ
อ่าทุกครั้งที่ตีครับเขาไกลลาดเอียงโม่สองใบครับผม
โม่สองใบครับ อ่าโม่เลย หนึ่งอุ้ย
อืมแล้วโม่เป็นหมานมเย็นครับ กับคาเฟ่หมาแมวครับ
อุ้ย เอาโม่สามโม่สามครับโม่สี่ครับตีสอง
โม่สี่ครับผมจากอ้วนครับผม
อ๋อจากอ้วนอ๋อใช่จากอ้วนอีกครับโม่สี่
อุ้ยแล้วโม่โอริวันครับ
อุ้ยลืมดูไปเลยอ้วนถูกต้องครับอ่าตอนนี้จัดเช็คครับผม
โอ้ จะเช็คครับว่า โม่ไหม
ถ้าได้ธรณีสูบจะธรณีสูบเพิ่มอีกสองนะครับจากอ้วนนะครับ
จะโม่อีกสองหรือเปล่าครับผม ตอนนี้จัดต้องเช็คครับผม
ใช่ครับจัดเช็คทุกตัวอักษรครับผม
อ่าและจัดบอกว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่าครับ
แต่ว่าเจ้าอ้วนที่อยู่ใน Magic Zone นี่ไม่เกิดเทคนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นแต่อ้วนที่อยู่บนอวตารโซนนะครับ
ถูกต้องครับผม
เช็คกันใหญ่ครับ
อ่า เพื่อไม่ให้เกิดการ misplay นะครับ
ใช่แล้วครับผมถูกต้องนะครับ ยืนหน้าตั้งยืนครับ
อ่า
แต่ว่าอ้วนจะรอดไหม ถ้าตีอีกโดนโม่อีกสี่นะครับ
ถูกต้องครับ เพราะว่ามันยังมีอ้วนอยู่ครับ
ถือว่า turn นี้เนี่ยตีเนี่ยโม่แปดเลยนะครับ
ใช่ครับ ถ้าตีครบทุกตัวครับ
ใช่ครับอ้าว
เป็นเด็กรักสันติครับ
คุณบาสบอกแน่จริงก็ตีมาเด้เออตีมาเด้อุ้ยแล้วที่ลงไปเห็นไหมอะไร
ใช่ครับ โอลิวันครับ ผมเห็นแล้ว
พรไพศวรครับผม
ไอเด็กโม่ก็มีสเต็ปของเขาครับ
ใช่ครับ ซึ่งต้องใช้อูดเรียกขึ้นมาอย่างเดียวเลยครับ โอ้โห เสียดายมากเลย ทั้งไอนิดเมดิกครับ แต่คุณทีมจะยังไง
เหมือน
อ๋อ ตอนนี้กำลังอยู่ในจัดทอครับ อยู่ในช่วงของ
กำลังอธิบายครับว่าสรุปแล้วมันโม่หรือไม่โม่ครับ
ใช่ครับ เอาแล้ว อ้าวเช็คกันดูอีกทีครับผม
อ่า ถึงเวลาช่วงเช็คครับผม
ซึ่งคุณซีเก้งคิดว่ายังไงครับ โม่ไม่โม่
อันนี้ผมจำเทคคุณอ้วนไม่แม่นแล้วครับ แต่คิดว่าน่าจะโม่นะครับ
ใช่ครับเพราะ
เหมือนจะเกี่ยวกับถ้ามีการธรณีสูบสองน่าจะบวกอีกสองหรือเปล่า
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นนะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นโม่ของฝั่งไหนบ้างอาจจะทั้งสอง่ฝั่งเลย
ใช
แต่เต่าเนี่ย
ใช่
เต่าเหมือนจะโม่เพิ่มหรือเปล่าครับ
อืม เอาแล้วครับ เริ่มถามเฮดจัดแล้วครับผม หรือยังไง
ใช่ครับผมเดี๋ยวรอดูก่อนว่าฝั่งจัดเนี่ยตัดสินกันยังไงครับ
ใช่ครับผม แต่ดูๆแล้วผมมีความคิดเห็นว่ามันน่าจะได้โม่อะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าอ้วนน่ะมันคือเทคมันมีความสามารถนะครับ
ใช่ธรณีสูบต้องสูบอีกสองครับ
ต้องสูบอีกสอง แต่ว่าสูบฝั่งไหน ฝั่งเราหรือฝั่งเขา
น่าจะฝั่ง
ใช่ อันนี้คืออ้วนมันอาจจะอ้วนมันอยู่ที่ฝั่งคุณบาสนะครับ
เพราะว่า ใช่เพราะว่า
คุณบาสน่าจะต้องธรณีสูบสองบวกสองหรือเปล่า
โม่เองหรือเปล่า
แต่คุณทามะคุณทีมเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โม่ อ่า
เพราะว่าเต่าเนี่ยเหมือนเหมือนจะโม่ทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าครับ
นั่นสิฮะ เอาแล้ว ถือโม่ไม่เอ่ย โอ้ไม่มั่นใจครับเดี๋ยวรอดูต่อไปครับ
ไม่มั่นใจแต่ว่าเกมดำเนินต่อแล้วครับ
คือถ้าเกิดว่าโม่ โม่จริงๆครับ
โม่
โม่สี่ครับ
โหแล้วตีอีกหนึ่งเวฟครับแล้วผ่านครับ
เกิด โอ้โห เป็นคอมโบที่เกิดขึ้นจริงๆครับผม
โม่ก็ต้องยอมครับ เพราะว่าอยากตีปิดครับ
โม่สอง แล้วก็เอาลงนรกไปอีกสองใบครับ โม่ไปอีกสองเป็นสี่ครับ
ใช่ครับ
ถือว่าตานี้โม่แปด
โอ้โหครึ่งอื้อหือครึ่งเกือบครึ่งกองครับ
ใช่ครับ ถ้าตีอีกหนึ่งบ้านเนี่ย ก็คือโม่อีก อ๋อ นี่ลง
ใช่ครับผมโอ้ยแล้วโอลิวัน
อุ้ย โอริวันตึกครับ
โอ้แล้วจ่ายครับ
เอาจ่ายตึกจ่ายตึก
จ่ายตึกลงเป็นรัฐทุยสองหัวครับ
อ่า เอาแล้วครับ คอมโบเขาอีกแล้วครับ
แล้วผ่านเลยครับ
คือมันมีสอง life ครับ มันเหมือนมีสองชีวิต
ใช่ครับผม
ถ้าตีก็จะถูกโม่สี่
ใช่ครับ
โอ้เสียดายอ้วนติดอยู่ <laughs> อยู่ใน magic zone ครับ
เฉยไดอ้วนมัน ไปแล้วใช่ครับผม
เอาแล้วครับ ตีครับผม
เฮ้ยแล้วตีเลยครับหนึ่งบ้าน
มั่วสองครับ
โม่สองด้วยนะครับจากเทค
มั่วสองเลยนะครับ
เขากระดาษเอียงครับ
ใช่แล้ว โอ้โห
โอ้โม่เป็นเลือกกับคาเฟ่ครับ
ใช่แล้วคาเฟ่แลนด์ไปแล้ว
แล้วตี
แล้วตีโม่อีกสองครับ
ตีอีกตายเลยครับ แล้วโม่เป็นครูภาษาไทยครับ
โม่สี่ครับ โอ้โห กองเริ่มบางแล้วจะตีอีกไหมหรือยังไงถ้าตีอีกโม่อีกนะ
โอ้โหแล้วเข้าเทิร์นคุณบาสจั่วแล้วเหมือน มือสามใบไม่รู้จะทำอะไรได้บ้างโอ้ย
อ่าผ่านแล้วผ่านแล้วเนี่ยโอ้ย ต้องหาตัวมากันครับเอาเอา
ถ้าแพ้รอบนี้ เอาแล้วผ่านอย่างนี้
เอาตีก็จบเลยนะครับสี่
สี่ wave
wave ขึ้นมาก่อนครับแล้วตีหนึ่งบ้านครับอย่ารวบตีไม่ได้ครับ
โอ้โหตีหนึ่งบ้านแล้วโม่เลยครับเป็นอูดครับ
ต้องค่อยๆโม่ครับ อ่าตีครับ
ตีหนึ่งบ้านครับโม่เลยครับ
โม่ครับผม
อย่างกับไสยเวทครับ
ใช่ครับตีอีกหนึ่งบ้านครับโม่ครับผม
ตีหนึ่งบ้านครับโม่สองครับโอ้ยอย่างกับไสยเวทครับ
อุ้ยเปิดหน้าต่างริกกี้โม่ครับตีเข้าบ้านไหมแล้วแล้วแล้วมอนตี้ไหมอ้าว
โอ้แล้วตีเลยครับ มีของกันไหม ไม่มีครับแล้วเก็บไว้อย่างนี้แปลว่าคุณทามะชนะไปครับผม
ใช่แล้วครับเกมนี้ถือว่าคุณบาส
สองในสามครับ
ใช่ครับติดคอมโบแต่ว่าไม่เกิดผลครับผมโอ้โหถือว่าเกมนี้น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ไปดูกัน
ใช่ครับผม เป็นคุณทีมชนะไปครับฝั่งขวาครับ
ใช่แล้วครับ
พี่ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ช่อง Trickroom หน่อยได้ไหม